รายการ New World โดยทนง ขันทองและวัชรา จรูญสันติกุล
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกใหม่ New World กับผมทนง ขันทองและคุณวัชรา จรูญสันติกุล พบกันทุกวันนะครับ จันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาทางคลื่นความถี่ เก้าสิบจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ Nation Radio สวัสดีครับคุณวัชรา
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับที่ล่าสุดมานี่มีรายงานว่าทางจีนเนี่ยได้ดัมทิ้งนะฮะหรือว่าเทขาย
ค่ะ
พันธบัตรของสหรัฐอเมริกา ในรอบสองอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับถึง หนึ่งแสน ล้านเหรียญแล้ววันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันนะครับถึงผลกระทบที่ทางด้านการเงินนะฮะที่จีนเนี่ยค่อยๆผ่องถ่ายหรือว่าเทขาย
ค่ะ
พันธบัตรของสหรัฐอเมริกาว่าจะมีผลกระทบต่อตลาดการเงิน ตลาดบอนด์นะฮะตลาดหุ้นหรือว่าดอกเบี้ยอย่างไรนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับเนื่องจากว่าจีนขณะนี้เนี่ยเป็นผู้ที่ถือพันธบัตรสหรัฐอเมริกาเนี่ยมากที่สุดในโลกเลยนะครับประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านกว่าเหรียญสหรัฐอเมริกานะครับจากตลาดพันธบัตรทั้งหมดของสหรัฐอเมริกานะครับที่มีขนาด สิบสอง ล้านล้านเหรียญสหรัฐอเมริกานะครับในจำนวนนี้เนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ประเทศตลาดเกิดใหม่เนี่ยถือว่าเป็นเจ้าหนี้ของสหรัฐอเมริกานะครับห้าล้านล้านกว่าเหรียญเนี่ยรวมกันนะครับเป็นคนที่ถือพันธบัตรถ้าหากว่าจีนเนี่ยเริ่มนะครับที่จะขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาผลกระทบจะเป็นเช่นไรเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีรายงานเหมือนกันครับคุณวัชรานะฮะว่าช่วงสามเดือนก่อนที่จะถึงกลาง กลางปีนี้นะครับทางจีนก็เทขายเหมือนกันนะครับประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน กว่าล้านเหรียญสหรัฐอเมริกานะครับคือพันธบัตรของสหรัฐอเมริกาทำให้การถือครองพันธบัตรของสหรัฐอเมริกาของจีนเนี่ย ลดลงไปนะครับท่ามกลางสงครามภาวะสงครามการเงินนะครับเพราะว่าจีนเนี่ยลดค่าเงินนะครับและก็จำเป็นที่จะต้องปกป้องค่าเงินก็ต้องเทขายนะครับพันธบัตรสหรัฐอเมริกาเพื่อได้ดอลลาร์มาผลกระทบก็คือนะฮะประการแรกก็คือดอกเบี้ยนะครับของพันธบัตรสหรัฐอเมริกาแทนที่นะครับที่จะลงเนี่ยกลับจำเป็น กลับจะต้องขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ดอกเบี้ยพันธบัตรสิบปี ที่ผ่านมานะครับแล้วก็การขายพันธบัตรแบบนี้ในลักษณะอย่างนี้นะครับทำให้สหรัฐอเมริกาหวั่นไหวเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าสหรัฐอเมริกาในปีหนึ่งๆนะครับกระทรวงการคลังจำเป็นที่จะต้อง ออกพันธบัตรใหม่นะครับถึงแปดล้านล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาถ้าเทียบกันกับ จี ดี พี นะครับเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เลยเพื่อที่จะไถ่ถอน หนี้เก่านะครับพันธบัตรเก่าแล้วก็เพื่อที่จะสร้างหนี้ใหม่เนื่องจากว่าสหรัฐอเมริกาขณะนี้นะครับมีงบประมาณขาดดุลปีละหนึ่งล้านล้านกว่าเหรียญสหรัฐอเมริกาเรากำลังมาถึง จุดที่น่าสนใจของสงครามการเงินระหว่างเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดในโลกก็คือจีน แล้วก็ลูกหนี้รายใหญ่ที่สุดในโลกก็คือสหรัฐอเมริกา ถ้าจีนทิ้งพันธบัตรสหรัฐอเมริกาแล้วผลกระทบจะเป็นอย่างไรครับคุณวัชรา
ค่ะก็ค่อนข้างจะรุนแรงเหมือนกันถ้าคุณทนงลองสังเกตดูว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยในช่วงระยะเวลาประมาณสักสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยตลาดการเงินโลกหรือแม้แต่ตลาดการเงินบ้านเราเนี่ยมันเกิดในภาวะที่ผันผวนแล้วก็ปั่นป่วน ค่อนข้างรุนแรงเหมือนกัน
อืม
นะคะไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นตลาด บอนด์หรือว่าตลาดอัตราแลกเปลี่ยน จริงๆแล้วเนี่ยทางธนาคารกลางของจีนเนี่ยยืนยันนะคะคุณทนงตามที่คุณทนงพูดถึงว่าในช่วงสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีการขายพันธบัตรของสหรัฐอเมริกาออกมาเนี่ย
อืม
หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันล้านดอลลาร์
อืม
นะคะทีนี้ธนาคารกลางจีนเนี่ยให้เหตุผลว่าที่ทำเนี่ยเพราะว่าเขาต้องการรักษาเสถียรภาพของเงินหยวน
อืม
นะคะแล้วมันก็เลยเป็นเป็นผลต่อมาก็คือว่าจริงๆแล้วในในในตลาดเขายังเชื่อว่า มันไม่ได้แค่นี้หรอกที่มีการขายออกมามันยังมีจำนวนอีกจำนวนหนึ่งในแค่ช่วงสองสัปดาห์มาเนี้ยที่ซอกเจนเองเนี่ยออกรายงานมาเลยว่ามันมีการสั่งขายเนี่ยพันธบัตร ของรัฐบาลสหรัฐเนี่ยอีกล็อตหนึ่งเนี่ย หนึ่งแสนหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยในสักที่หนึ่งของของตลาดเงินซึ่งเขายังไม่ยังเปิดเผยไม่ได้ว่ามันอยู่ที่ตรงไหน
อืม
เพราะนี่คือสิ่งที่ทำให้ อย่างที่คุณทนงพูดถึงว่าว่าดอลลาร์เนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ถูกแข็งค่าดันขึ้นไปแล้วในที่สุดเนี่ยธนาคารกลางของสหรัฐก็ทนไม่ได้ก็ต้องทุบดอลลาร์ลงมา
อืม
จนกระทั่งลงมา index เนี่ยดัชนีของค่าเงินดอลลาร์เนี่ยลงมาอยู่แถวๆเก้าสิบสาม
อืม
ถึงได้ตลาดหุ้นของสหรัฐเนี่ยในช่วงก่อนที่จะถูกทุบลงมาคุณทนงคงจำได้ว่ามันเกิดทั้ง Black Monday เกิดทั้ง Mini Black Tuesday เกิดขึ้นเป็นหุ้นของสหรัฐเนี่ยในช่วงแค่แค่เพียงสัปดาห์กว่าๆคือถ้าว่ากันไปแล้วเนี่ยก็คือช่วงเจ็ดวันของการซื้อขายเนี่ยดิ่งลงไป หนึ่งพันแปดร้อย จุดเพราะนี่คือผลสะท้อนของเอ่อจะบอกว่าเป็นสงครามการเงินซึ่งมันไม่ค่อยได้มีการรับรู้เป็นการทั่วไปแต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้ว
อืม
แล้วนี่ก็คือความปั่นป่วนที่เราเราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้อะค่ะ
อืม ถ้าประเด็นก็คือว่าถ้าหากว่าจีนเทขายพันธบัตรสหรัฐอเมริกา แล้วประเทศตลาดเกิดใหม่ หรือว่าธนาคารกลางของประเทศตลาดเกิดใหม่นะครับ รวมทั้งธนาคารแห่งประเทศไทยเราด้วย
ค่ะ
ที่ถือพันธบัตรสหรัฐอเมริกาเป็นจำนวนมาก ฝ่ายไทยอาจจะถือประมาณ ห้าหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกานะครับ เท่าที่ผมเข้าใจ ประเทศอื่นๆที่ถือร่วมกันไม่ว่าจะเป็นประเทศที่ผู้ส่งออกน้ำมันนะครับในตะวันออกกลาง ญี่ปุ่นก็ถือเยอะ ญี่ปุ่นถือตั้งล้านล้านกว่าเหรียญสหรัฐอเมริกาเหมือนกันนะครับ พอๆกับจีนนะครับ ไต้หวันฮ่องกง สิงคโปร์นะครับ ประเทศแถบเอเชียเนี่ยต่างก็ถือพันธบัตรสหรัฐอเมริกามากด้วยเหมือนกัน ทีนี้ถ้าหากว่าออกตัวช้าไปนะครับ สมมติว่าจีนดัมเทขายนะฮะผลกระทบของการขายบอนด์เนี่ย ราคาหน้าตั๋วนะฮะจะลดลงนะครับ คนถือก็จะขาดทุนทันที ส่วนดอกเบี้ยนะครับ ก็จะ พุ่งสูงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเองเขารวบรวมแล้วนะฮะว่าตลาดเกิดใหม่เนี่ยถือพันธบัตรสหรัฐอเมริการวมกันไปแล้วเนี่ยนะฮะรวมกัน ห้าจุดสี่เก้า ล้านล้านเหรียญสหรัฐอเมริกานะครับ เอ่อ zero hedge dot com นะครับเว็บไซต์ที่น่าที่ เกี่ยวข้องกับทางด้านการเงินเนี่ยมีการประเมินกันว่านะฮะ ถ้าหากว่านะฮะจีนเนี่ยมีการเทขายพันธบัตรสหรัฐอเมริกาไป ห้าแสนล้านเหรียญสหรัฐอเมริกา จะมีผลกระทบ ต่อดอกเบี้ยพันธบัตรสหรัฐอเมริกานะครับขึ้นสูงขึ้นถึง หนึ่งจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับคุณวัชรานะฮะในขณะที่ตอนนี้เราก็ทราบกันดีนะครับถึงแม้ว่าเฟดจะส่งสัญญาณว่าอาจจะมีการขึ้นดอกเบี้ยในเดือนกันยายนนี้แต่ใจจริงแล้วเนี่ยทั้งเฟดหรือว่ารัฐบาลสหรัฐอเมริกาหรือว่าตลาดเงินการเงินสหรัฐอเมริกาไม่พร้อมนะครับที่จะให้ดอกเบี้ยขึ้นเลยนะครับถ้าดอกเบี้ยขึ้น
ใช่ค่ะค่ะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะมีผลกระทบต่อรุนแรงต่อตลาดการเงินรวมทั้งเศรษฐกิจที่เปราะบางมากๆของสหรัฐอเมริกาเวลานี้ครับ
ค่ะแน่นอนค่ะเพราะว่าสิ่งที่ธนาคารกลางจีนเนี่ยมีการดัม ยู เอส Treasury Bonds ลงไปเนี่ยปรากฏว่าจริงๆแล้วไปเอฟเฟกต่อเม็ดเงิน คิว อี ของสหรัฐอเมริกาด้วยโดยเฉพาะ คิว อี เนี่ย หนึ่งล้านล้าน นะคะสำหรับ คิว อี สามที่ออกมา
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้แหละที่จะเป็นตัวที่ที่ กดดันเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะสามารถที่จะตอบขึ้นดอกเบี้ยได้จริงหรือเปล่าตอนนี้สหรัฐอเมริกาเนี่ยจะจะใช้เกมตรงนี้เนี่ยถือเป็นเกมเนี่ยที่จะปกป้องตัวเองยังไง
อืม อืม
นะคะในขณะที่ความเสี่ยงเนี่ยของอย่างที่บอกว่าอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยของประเทศเกิดใหม่เนี่ยก็จะมีมากขึ้นเพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าจำได้ก็คือว่ามันมีสามปัจจัยด้วยกันที่มีการพูดถึงว่าประเทศเกิดใหม่เนี่ยจะเจอกับสิ่งที่ สงครามการเงินที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือว่าค่าเงินจะอ่อนค่าลงแล้ววันนี้เงินบาทเราก็แตะไปแล้ว สามสิบห้าบาทแปดสิบเก้า สามจุดห้าจุดแปดเก้า บาท
โอ้โห
ต่อดอลลาร์เร็วมากวันเดียวเนี่ยวิ่งลงไปเนี่ยถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ไม่ใช่เรื่องปกติเลย
ก็อีกไม่นานนี้ก็จะแตะสามสิบหกแล้วใช่ไหมครับคุณวัชรา
นั่นน่ะสิแล้วก็ถ้าสามสิบหกเบรกไปแล้วเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะไปเบรกกันที่จุดไหนอีก
อืม
และอีกจุดหนึ่งที่จะกระทบต่อมาก็คือว่าถ้าเงินบาทเนี่ยอ่อนตัวลงเนี่ยหนี้สินของภาคธุรกิจที่เป็นเงินตราต่างประเทศก็จะเพิ่มขึ้น
อืม
นี่คือภาระที่จะตามมาแล้วก็คือปัญหาที่จะตามมา
อืม
ปัจจัยสุดท้ายก็คือ ความมีเสถียรภาพของประเทศเกิดใหม่ในหลายๆประเทศเนี่ยที่มีฐานะทุนสำรองเพิ่มขึ้นเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะลดลงไปแล้วก็จะมีปัญหามาเลเซียนี่คือจุดหนึ่งของผลกระทบที่เกิดขึ้นหนึ่งในสามของทุนสำรองที่ลดลงตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม
อืม
นี่คือวิกฤตของค่าเงินริงกิตเหมือนกันเพราะว่าย้อนหลังกลับไปสิบสองเดือนเนี่ยเงินริงกิตเนี่ยอ่อนค่าลงไป ยี่สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
โอ้โหมันไม่ใช่ย่อยเลยแล้วนี่ก็มีข่าวนะคุณทนงว่า เสาร์และอาทิตย์นี้เนี่ยจะเกิดม็อบใหญ่
อืม
กลางกัวลาลัมเปอร์
อืม
ปะทะประท้วงนายกรัฐมนตรีของมาเลเซีย
ครับที่มีข่าวก่อนหน้านี้อื้อฉาวว่าคอร์รัปชันใช่ไหมครับหนังสือพิมพ์ Wall Street Journal นะครับรายงานไปรู้สึกว่าจะถูก
ค่ะ ค่ะ
ฟ้องด้วยนะครับในภูมิภาคเอเชียเนี่ยมาเลเซียค่อนข้างที่จะอ่วมนะฮะตอนนี้ถือว่าอ่วมหนักสุดเพราะว่าเครื่องบินหายไปแล้วสองลำนะฮะ
ค่ะ
เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ เอ็ม เอช หนึ่งเจ็ด นะครับและก็ทางด้านระบบการเงินขณะนี้มีปัญหาหนักนะครับค่าเงินเนี่ยแกว่งในทิศทางลงเงินทุนสำรองระหว่างประเทศหายไปอย่างรวดเร็วนะครับมีปัญหา หนักเอา มากๆเลยนะครับ เอ่อเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเอ่อมองไปข้างหน้าเนี่ยเรามาวิเคราะห์กันนะครับว่าเฟดเนี่ยจะกล้าขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่าเพราะว่าภาวะตลาดที่ผันผวนในจีนรวมทั้ง ใน ภูมิภาคเอเชียที่ผ่านมาเนี่ยมันมีอยู่ สามปัจจัยหลักนะครับอย่างที่เคยเล่าให้ฟังนะครับประการแรกคือทุกคนมองว่าจีนเนี่ยกำลัง slow down นะฮะทางการจีนยังคงยืนยันว่าเศรษฐกิจจีนปีนี้ จะยังคงรักษาระดับอัตราการเจริญเติบโตที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่แต่ว่าตลาดเนี่ย question นะครับคือหรือว่าตั้งคำถามว่าเอ๊ะจะโตได้หรือเปล่าน่าจะเป็น หกเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าแต่มีรายงานรู้สึกรายงานของ Citibank หรือเปล่าคุณวัชรา
ใช่ค่ะ Citigroup เนี่ยมี
ว่าไง
report ออกมาล่าสุดว่าจีนเนี่ยปีนี้อาจจะโตเหลือแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
โอ้โห
แล้วถ้าจีนโต สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยกระทบต่อเศรษฐกิจโลกแน่นอนเศรษฐกิจโลกเนี่ยที่
อืม ครับ
ไอ เอ็ม เอฟ คาดการไว้ว่าประมาณ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยอาจจะเหลือแค่ สองเปอร์เซ็นต์ หรือต่ำกว่า
อ่า
สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ
ใช่ไหมฮะเพราะว่าเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเองเศรษฐกิจจีน
ค่ะ
slow down อย่างเห็นได้ชัดบีบเศรษฐกิจโลกให้หดตัวลงมาแล้วก็ประการที่สองก็คือนี่แหละอาการยึกยึกยื้อของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาว่าจะขึ้นดอกเบี้ยในเดือนกันยายนนี้เนี่ยก็ทำให้มีการขายทรัพย์สินหรือว่าขายนะครับหรือโยก กองทุนออกจากตลาดเกิดใหม่รวมทั้งประเทศจีนในช่วงที่ผ่านมาที่ตลาดหุ้นเนี่ยถูกถล่มหนักนะครับบ้านเราหุ้นก็ตกหนักพอสมควรเหมือนกันนะครับเจอกัน ทั่วหน้าเลยนะครับเงินไหลออกเพราะคนมองว่าถ้าหากว่าดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกาขึ้นนะครับ ไม่รู้ขึ้นเท่าไหร่นะครับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะขึ้นในเชิงสัญลักษณ์ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือว่า ศูนย์ จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เรายังไม่ทราบได้นะครับเพราะว่าขณะนี้เนี่ยทางคณะกรรมการของเฟดมีการจัดประชุมนะครับ retreat ที่แจ็กสันโฮลนะครับมลรัฐ ไวโอมิงกันอยู่นะฮะนักข่าวขณะนี้เนี่ยตามไปกันไปหมดนะครับทุกคนจะ
ค่ะ
รอฟังสุนทรพจน์ของเจเน็ตเยเลนว่าจะพูดอย่างไรหรือว่าจะให้ทิศทางอย่างไรเกี่ยวกับนโยบายทางด้านการเงินของสหรัฐอเมริกาเพราะว่าเมื่อวานนี้ผมก็ดูนะครับข่าวบลูมเบิร์กเขาก็สัมภาษณ์หนึ่งในสมาชิก ของคณะกรรมการของของของเฟดนะครับก็ออกมาให้สัญญาณว่า
ครับ
ทางเฟดก็ยังคงอยู่ใน track อยู่นะครับก็คืออยู่ใน
ในกรอบที่จะขึ้นดอกเบี้ยได้
อ่าในกรอบที่จะขึ้นดอกเบี้ยอยู่จนกว่าจะมีข้อมูลอะไรที่จะหักล้านนะครับไม่ให้มีการขึ้นดอกเบี้ยถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยตลาดจะผันผวนก็ตามเพราะว่าเฟดก็บอกว่าการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยเพราะว่าเฟดมองระยะยาวนะแต่ว่า
ครับ ครับ
ทาง นักวิเคราะห์การเงินหรือว่าทางพวกผู้บริหารกองทุนเนี่ยเขาก็บอกว่าตลาดหุ้นเป็นอย่างนี้แล้วเจอ Black Monday แล้วเฟดยังจะขึ้นดอกเบี้ยเหรอยังจะมาลงโทษ ตลาดหุ้นหรือว่า ตลาดทุนอีกเหรอนะฮะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็ต้องจับตาดูว่าเนี่ยเฟดเนี่ยจะกล้าจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็ประการสุดท้ายอย่างที่เราเคยคุยกันนะครับว่าสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยมันตกต่ำมากๆเลยนะครับน้ำมันเนี่ยถูกทุบต่ำลงมาทองก็ ลุ่มๆดอนๆอยู่แล้วก็สินค้าโภคภัณฑ์อื่นๆเนี่ยลงมาก็สะท้อนให้เห็น ว่าการค้าโลกเนี่ยมันอ่อนแอนะครับไม่ดีนะครับเฟรทเฟรทอะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ยก็มีการลดราคาระวาง เรือกันอยู่นะฮะก็เลยทำให้แต่ละประเทศเนี่ยต่างต้องเอาตัวรอดนะครับ ปัจจัยแรกที่ต้องเอาตัวรอดก็คือพยุงรักษาค่าเงินของตัวเองแล้วก็จีนทำให้เห็นแล้วก็คือดัมขาย Treasury ส่วนของทางประเทศไทยและตลาดเกิดใหม่เนี่ยเขามองว่าอาจจะจำเป็นจะต้องขาย Treasury ออกมาเพื่อที่จะดูแลเสถียรภาพของค่าเงินของตัวเองคุณวัชรามองว่าเงินบาทเป็นยังไงแบงก์ชาติเราจะต้องทำไง
ค่ะ ตอนนี้ก็คงต้องแบงก์ชาติจริงๆคงจะต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาจับตาดูเรื่องนี้เป็นพิเศษเหมือนกันว่าจะป้องกันตัวเองยังไง
ครับ
เพราะว่ามาเลเซียเนี่ยเขาก็มีตัวอย่างของเขาอยู่เขาตั้งทีมที่เรียกว่า
อืม
Unified Team เพื่อที่จะดูว่าปัญหาความผันผวนแล้วก็เงินทุนที่ไหลออกเนี่ยจะป้องกันยังไงอ่าเขาตั้ง
แหมตั้งชื่อเก๋เลยนะเอ่อ Unified Team ทีมเอกภาพใช่ไหม
ชื่อ ใช่ <laughs> ใช่ทีนี้บ้านเราเนี่ยจะต้องทำถึงขนาดนั้นหรือเปล่าเนี่ยคงจะต้องนั่งจับตาดูไปแต่ว่าคุณทนงเชื่อไหมว่าดาวโจนส์ที่ขึ้นมาสองวันติดๆกันเนี่ยประมาณสักเกือบพันจุดหลังจากที่ตกมาแล้วพันแปดเนี่ย
อืม อืม
ความจริงข้างในลึกๆเนี่ยโอ้โหแต่ละวันที่เทรดกันอยู่เนี่ยมันผันผวนมากเลยมันขึ้นไปบวกแล้วมันก็ลงดิ่งลงมาจนกระทั่งติดลบแล้วก็ดันกลับมาปิดใน
ครับ ใช่ ตอนเช้าบวกดีๆเนี่ยตอนปิดตลาดเนี่ยลบไปเฉยเลย
อ่าในชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยถูกดันขึ้นมาปิดบวกเหมือนกับว่าตลาดมี Market Maker ที่คอยดูแลอยู่ยังไงพี่กล
อืม
นะคะแต่ว่าปัญหาหนึ่งที่ที่ที่เอ่อไม่สามารถที่จะแก้เอ่อมองข้ามไปได้นะคุณทนงก็คือว่า ล่าสุดเนี่ยเดือนสิงหาคมนี้เองเนี่ยมัน รู้สึกจะเมื่อวันที่ยี่สิบ ยี่สิบ กว่า ยี่สิบ กว่าของเดือนสิงหาคมเนี่ย ไอ้ International Grains Council เนี่ยรายงานออกมาบอกว่า ผล การสำรวจสต็อกเกี่ยวกับพวกพืชธัญญาหารทั้งหลายเนี่ย มันมีอยู่ประมาณ สี่ร้อย กว่าตัน เหลืออยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสต็อกที่สูงที่สุดแล้วก็เป็นการสะท้อนว่าภาวะของการค้าขายเนี่ยในเรื่องธัญญาหารต่างๆเนี่ยจะซบเซาเนี่ยมาก
อืม
เพราะว่าสต็อกตัวนี้เนี่ยสูงถึงในรอบ ยี่สิบเก้า ปีอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็บ่งบอกว่าจากนี้ไปเนี่ยภาวะความซบเซาทางการค้าที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเกิดภาวะเงิน ฝืดเคืองเนี่ยไปอีกหลายปี นี่คือตัวตัวตัวบ่งบอกเหมือนกันว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยอาจจะไม่ได้
อืม
สดใสหรือฟื้นตัวอย่างที่คิดกัน
ครับมองไปข้างหน้านะครับทางจีนต้องการที่จะจัดตั้ง เอ ไอ ไอ บี หรือว่า Asia Infrastructure Investment Bank นะครับซึ่งจะเป็นธนาคารที่จะปล่อยกู้โครงสร้างพื้นฐานในเอเชียหรือว่าในตลาดเกิดใหม่ ฐานะเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของโครงการเส้นทางสายไหมของจีนซึ่งจีนต้องการที่จะปล่อยกู้เป็นเงินหยวนเมื่อถึงตอนนั้นจีนอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องถือดอลลาร์อีกแล้วนะครับจีนถือพันธบัตรสหรัฐอเมริกา หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านเวลานี้นะครับกำลังทยอยดัมอยู่เปลี่ยนเป็น Treasury เป็นทองหรือเปล่าส่วนหนึ่งปกป้องเป็นค่าค่าเงินหยวนถ้าจีนอย่างที่บอกนะครับดัมห้าแสนล้านเนี่ยดอกเบี้ยอเมริกาขึ้นหนึ่ง ถ้าหากว่า <laughs> ตลาดเกิดใหม่เกิดแพนิคอะดัมขายเนี่ยโอ้โหนะฮะดอกเบี้ยสหรัฐอเมริกาเกิดขึ้น มา สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอื้อหือผมว่านะ ตลาดบอนด์ สหรัฐอเมริกาจะมีปัญหาหนักมากรวมทั้งตลาดหุ้นด้วยเพราะว่าสองตลาดเนี่ยมันสัมพันธ์กันครับคุณวัชรา
ค่ะธนาคารกลางจีนของธนาคารกลางของจีนเนี่ยก็บอกในวันนี้เองก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยการ stabilize ก็คือการดูแลรักษาเสถียรภาพของเงินหยวนเนี่ยจะใช้วิธี swap หยวนเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นมันจะเป็นตัวที่พยุงค่าเงินหยวนเพราะฉะนั้นมันก็เลยสะท้อนมาที่ตลาดว่าวันนี้เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตก็ขึ้นมา
อืม อืม อืม
ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันเนี่ยเงินหยวนจากที่เคยอ่อนค่าลงไปเนี่ยแตะ
อืม
หกจุดสี่หนึ่ง กว่าเนี่ยก็กลายเป็นว่าวันนี้เนี่ยขยับแข็งขึ้นมา หกจุดสามเก้า เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่ธนาคารจีนธนาคารกลางจีนพยายามจะบอกว่าที่เขาลดค่าเงินมาเนี่ยไม่ใช่เจตนาที่จะลดค่าเงินเพื่อที่จะก่อให้เกิดสงครามค่าเงินจริงๆแต่ว่ามันเป็นการปรับเพื่อทำให้เงินหยวนเนี่ยสามารถที่จะ
อืม
มีความยืดหยุ่นแล้วก็สามารถที่จะ ประคับประคองภาวะตลาดการเงินไปได้นะคะ
อืมเพราะว่าก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเงินยูโรเงินเยนแข็งค่าขึ้นเอ่ออ่อนค่าขึ้นมากอ่อนค่ามากนะครับเมื่อเทียบ
ใช่ค่ะ ค่ะ
กับหยวนนะครับก็หยวนก็ลดค่าลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ไม่ได้ทำให้หยวนเนี่ยแข็งค่า ไปกว่ายูโรหรือเยนไปมากเท่าใดเลยนะครับ เพราะว่าส่วนมากเวลาเรามองส่วนมากจะเทียบกับ
ค่ะ
ดอลลาร์แค่นั้นเองนะครับ ประเด็นก็คือว่าอย่างที่บอกนะครับตามที่เราเปิดรายการมา ถ้าจีนยังคงเทขายพันธบัตรสหรัฐอเมริกาไปเรื่อยๆ ถึงจุดๆหนึ่ง คนอื่นจะ panic ที่จะเทขายไหม ถ้าเทขายดอกเบี้ยขึ้น ก็หมายความว่าเฟดนะฮะแทนที่จะขึ้นดอกเบี้ยได้นะครับ หรือว่าสิ้นสุดวงจรของการทำดำเนินนโยบาย zero interest rate policy นโยบายดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กลับ อาจจะถูกบังคับให้มาทำ คิว อี รอบ สี่ นะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นที่ตกเนี่ยที่คุณวัชราเอ่ยใช่ไหมครับ คิว อีสาม
ค่ะ
เนี่ยคือปั๊มเงิน หนึ่ง ล้านล้านเข้าไปในระบบ ขณะนี้เขาบอกว่า หนึ่ง ล้านล้านเนี่ยแทบที่จะจบแล้ว ถ้าหากว่าจีนเทขายพันธบัตรรวมทั้งนะครับราคาหุ้นหุ้นต่างๆทั้งหลายที่ตกลงมานะครับ ถ้าเฟดต้องทำ คิว อี สี่ ก็หมายความว่านะครับระบบการเงินโลกเข้าสู่ช่วงที่วิกฤตหนักมากๆเลยครับสำหรับวันนี้รายการโลกใหม่ New World เวลาหมดลงพอดีนะครับ พบกับผมและคุณวัชราได้ใหม่ทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทาง Nation Radio สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย